หมดไปแล้วหนึ่งข้อเมื่อกี้เกมชื่อ
คุยด่วน
ดิฉันบ้าง ดิฉันชื่อเกมหนูไม่รู้นั่น
ว้ายจำไหมหนูจำไหม
หนูไม่รู้นะหนูไม่รู้นะสาวๆทั้งสี่นะคืออย่างนี้สาวๆทั้งสี่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยบอกว่า หนูไม่รู้ว่าหนูทำไม่ได้อะว้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่บี้ช่วยหน่อยสิคะอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่คะหนูว่าทั้งสี่คนทำไม่มีทำเหมือนพี่สักคน
หนูต้องไม่รู้เลยแล้วก็พี่บี้เขาช่วยนะคะพร้อมนะเริ่มเลยค่ะ
เต้นไม่เก่งค่ะ ก็เห็นพี่บี้เต้นเก่งก็เลยอยากให้พี่บี้ช่วยสอนเต้นหน่อยค่ะ
สอนเต้น
เอาละ เป็นท่าที่อยากสอนมานาน
อ้าวไปกัน
ชอบแบบยากหรือแบบง่ายครับ
ปานกลางแล้วกัน
แบบปานกลางนะฮะเคยเต้นมาก่อนใช่ไหมครับ
เต้นบ้างค่ะ
เต้นบ้างเออเต้นเป็นละนั่งเลย
ยังไม่เป็นค่ะ
เอาท่านี้ เพลงจังหวะหัวใจง่ายที่สุดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ทำแล้วว่าเป็นหัวใจข้างตัว สไลด์ และหมุนตัว แล้วก็โพสต์หนึ่งทีครับ ตามที่คุณต้องการ มันจะเป็นอย่างนี้
ลองเลย
หนึ่งนะฮะหนึ่งท่าสไลด์นะครับ หมุนตัวและโพสต์ตามที่คุณต้องการ ว้าว
นี่ ทำ
นี่คือเพลงเจ้าหัวใจ
พี่บี้ร้องมาด้วยได้ไหม
ได้ครับ5
ทำด้วยกัน
4 3มาเป็นที่ใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มี ดีครับดีครับ เป็นท่าโพส
ทำไมยัง
ได้นะครับชอบชอบ
ค่ะต่อไป
เก็บเอาไว้ในใจเก็บไว้ในใจแล้วได้หนึ่งละได้หนึ่ง
หนูไม่รู้อะค่ะ หนูชอบผู้ชายตลกพี่บี้เต้นไก่ย่างให้ดูหน่อยสิคะ
เอาละสิ เอาละสิ แล้วต้องร้องด้วยนะไก่ย่างมันต้องร้องด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่คนที่ต้องร้องผมเต้นให้
เอาเลย
ไก่ย่างถูกค่ะไก่ย่างถูกค่ะ มันจะไม่เสียง มันจะไม่เสียง โอ้ย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ร้อน
เดี๋ยว พี่ไม่เคยเต้นไก่ย่าง
จริงเหรอพี่ตา
ไม่เคยโอ้ฉัน
แหมอยากเต้นละสิ
ไม่ใช่กำลังสงสัยท่าเนี้ยไปว่าอะไร
เอ้าผมฟังผมจำท่าไม่ได้ผมเลยฟังเขาบอกเสียบตูดซ้ายอ๋อเสียบตูดซ้ายอ๋อเสียบตูดซ้ายแปลคำมา
โอ้โห ตายละโอเคไหมชอบใจไหม
โอเคครับ
ใจนะ
เก็บไว้ในหัวใจ
รักมาก ร้องไปแล้วมาฝั่งธรรมศาสตร์
บ้าง
นี่ค่ะ
หนูไม่รู้อะค่ะ หนูชอบผู้ชายแข็งแรง พี่บี้วิดพื้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
น้องอยากให้พี่โชว์กี่ทีครับ
10 ที
เฮ้ย
อย่าไปดูถูกพี่เขา
30ยังได้เลย
เอาเหรอเอาเหรอ อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยพี่เหมือนจะดูแข็ง
โอ้ บ้าเลยโชว์พื้นในรายการ
แรง บรอดเวย์นะ
หันหน้ามาทางนี้ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เอาหันหน้ามาทางนี้เนาะ
อ้าว10 ที 1 2 3 4 5
เร็วสิ
7 8 9 10 ไอ้เมื่อกี้ยากนะตอนสอบเก่งมาก ทำไมอ่ะ
เอามาพักก่อนค่ะมาพักก่อนค่ะ
ถือไมค์ไม่ได้แล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ขอลากลับเชียงใหม่แล้วนะครับแขนเปี้ยเลย ได้นะครับ
นะ
เก็บไว้ในหัวใจ
สุดท้ายน้องแจนค่ะ
ค่ะ ก็หนูเป็นคนร้องเพลงตกล่องอะค่ะ อยากให้พี่บี้ <laughs> ช่วยสอนร้องเพลงหน่อยค่ะ
ร้องเพลงตกร่องเอางี้แล้วกันร้องเพลงอะไรของผมเป็นบ้างครับ
รักนะคะคนดีของฉัน
เรื่องนี้ไม่ยากเดี๋ยวผมสอนให้ ยืนครับ ยืนครับ นะฮะ ขอเชิญตรงกลางเลยครับ เวลาวอร์มเสียงเนี่ยต้องยืดตัวตรงนะครับตัวตรงครับ
ร้ายกาจจริงๆ
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นส่วนของกระบังลมนะครับมันมีตรงนี้นะครับ แล้วก็เปล่งเสียงออกจากปากนะครับลองก่อน จากกระบังลมจากส่วนของปากนี้นะครับ ลองดูครับ
ร้ายกาจมาก
ถูกมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เสียงมันเบานิดนึงนะครับเวลาจะทำให้เสียงดังขึ้นนะเมื่อกี้ผมเห็นอาการของไหล่ห่อไหล่ต้องแบบขึ้นนะ ขอลองอีกทีครับ ดังขึ้นครับ ดังขึ้น ดังขึ้นมากเลยนะจะเห็นว่าวิธีของผมไม่ได้ไก่กานะฮะ ดังขึ้นจริงๆถ้าอยากดังกว่านี้ตี 2ไปเรียนที่บ้านนะฮะ ลองร้องรักนะคะสักประโยคนึงครับ
รักนะคะคนดีของฉัน
เพราะมาก
แหมพ่อคุณ
ลีลาการสอนร้องเพลงของอาจารย์บี้แพรวพราวขั้นเทพจริงๆนะคะเนี่ยแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะคะช่วงหน้าเรายังมีอีกหนึ่งเกมชี้ชะตาให้ลุ้นกันค่ะว่าใครกันจะเป็นสาวคนนั้นที่พี่บี้ของเราถูกใจที่สุด
ระหว่างผู้ชายที่ หน้าตาหล่อ แต่ไม่มีตังค์ กับผู้ชายที่หน้าตาไม่หล่อและรวยล้นฟ้าคุณเลือกใครครับ
ตะกี้น้องๆเป็นฝ่ายถามเป็นฝ่ายให้พี่ขอพี่บี้ละตอนนี้ถึงเกมถึงทีพี่ขอคืน
เอาละสิ
ขอคืน
พี่บี้จะต้องมีหนึ่งคำถามถามกลับไปให้น้องๆค่ะขอแค่หนึ่งคำถาม
หนึ่งคำถามเหรอ
คนละหนึ่ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เจ๋ง
ท่านแรกก่อนนะครับอยู่คณะศิลปกรรมใช่ไหมครับ ศิลปะการแสดงต้องสูงส่งมากอยู่สาขาเลยนะครับ
รำไทยค่ะ
รำไทยต้องรำได้อ่อนช้อยมากคำถามครับชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ครับ
เกี่ยวกันเลย
ข้าขอคารวะ ข้าไม่อยากจะแก้อะไรเจ้าแล้ว แก้ไม่ได้
เส้นอะไร
เส้นเล็กค่ะ
นะผมจะเช็คไหวพริบและ react จากเขาครับ
เช็คยังไงคะเช็คยังไงคะ
ก็เมื่อกี้ผมแบบปูมาปุ๊บพอหักปุ๊บเขาจะเอ๊ะตกใจแบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยหรือเฮ้ยหรือว่าอาเฮียออกมาหรืออย่างเงี้ยฮะเราจะเช็คได้
ขนาดนั้นเลย
อ๋อนี่มีแบบทางจิตวิทยามากๆเลยนะ
ครับผม แล้วน้องเขาก็แบบเป็นผู้หญิงหวานๆยิ้มๆแล้วเก็บไว้ในหัวใจ
เก็บไว้ในใจ
ท่านต่อไปเลยค่ะ
น้องชมเพลิน
คนต่อไปนะครับอันนี้ต้องใช้การคิดนิดนึงนะฮะ ระหว่างผู้ชายที่หน้าตาหล่อ แต่ไม่มีตังค์ กับผู้ชายที่หน้าตาไม่หล่อและรวยล้นฟ้าคุณเลือกใครครับ
คิดหนักเนาะ
พรุ่งนี้ตอบได้
ให้ เลือก
จะไงก็ไม่ได้
ผู้ชายหล่อแต่ไม่มีตังค่ะ
เฮ้ย
ทำไมชอบอ่ะ
ขอเหตุผลครับ
เพราะว่า เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะเราก็แบบมาใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็สร้างฐานะด้วยกันได้ค่ะ
มีเหตุผลมีเหตุผล
คำถามนี้ไม่มีปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมหล่อมีตังค์ ขอประทานอภัยด้วยนะฮะคนต่อไปครับเวลาตื่นขึ้นมาสิ่งที่จะทำอย่างแรกคืออะไรครับ
ลืมตาค่ะ
ใช่
เป็นไงคะ
เขาตอบถูกเพราะว่าผมเตรียมคำตอบนี้ไว้แล้ว
ว่า
ถ้าเกิดเขาตอบอย่างอื่นเนี่ยผมก็เฉลยว่าต้องลืมตาก่อน
เฮ้ย
ถูกใจสิ
ถูกใจมากเลยเก็บเอาไว้แล้ว
ดังป๊อกเลย
ไอ้แม็กถามอีกไหมถามเบตตี้อีกไหม
เจ็บอ่ะ
กระดูกซี่โครงนี่ร้าวไปแล้ว
คนนี้เนี่ยผมจะถามว่าถ้าหากคุณขอพรหรือขออะไรก็ได้จากผมสักอย่างหนึ่งเนี่ยและให้ผมให้เนี่ยคุณอยากได้อะไรครับ
ขอไปเดทกับพี่บี้แล้วกันค่ะ
ให้เขาเปล่าอ่ะ
เอาให้สิครับจะยากอะไรล่ะให้สิ
ก็ได้แล้วนั้นเนี่ย
เอาแล้วผู้จัดการจัดคิวเลยครับ เย็นนี้ไม่ไปไหนแล้วเนี่ยไปเดท
ครบแล้วทั้ง3 ข้อตอนนี้บี้ต้องเลือกแล้วล่ะว่าสเปคของน้องทั้ง4จากจุฬาธรรมศาสตร์เนี่ยชอบคนไหนมากที่สุด
3 เกม
สาวๆทั้ง4คนทั้งน่ารักฉลาดเฉลียวและดูท่าว่าคะแนนจะสูสีกันมากๆค่ะงานนี้คงต้องให้หนุ่มบีซุปตาของเราเป็นคนตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ
เพลงที่ตื่นเต้น
อ่ะและคนที่บี้เลือกคือ
ทำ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 
เข้าไปมอบเลยค่ะ
คุกเข่าด้วย
ผมชอบผู้หญิงรอบคอบครับ
โอ้โห
เอาอีก3ดอกมาให้มันดูความแตกต่างหน่อยเอาไป เอาไป
เรียบร้อยกันไปแล้วเอาเป็นว่าสนุกสนุกนะคะน้องๆนะคะน่ารักน่ารักขำ
สนุกแค่นั้นเองเหรอให้คุณไม่ได้ผมไปเหรอครับ ทีมงานครับลบเทปเมื่อกี้ที่ทิ้งเลย ไม่โปรโมทไปแล้ว
แล้ววันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณซุปตาของเราคุณบี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และแน่นอนที่สุดนะคะต้องขอบคุณน้องๆซึ่งเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับเสื้อพิธีกรของดิฉันและของน้องนุ่นจากบีบีค่ะ
ค่ะของเปิ้ลนะคะจากวิทิรัตน์นะคะเครื่องประดับจากเซตเต้และนาฬิกาจากโรเจอร์ดูบุยค่ะ
และศุกร์หน้ากลับมาพบกับพราวไนท์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จงพราว ดาวดาวสงคราม พราว พราวทองพา โอ้